ที่โคนต้นด้วยนะครับหนึ่งจุดแล้วก็ไล่ไปนะครับตามใบแบบนี้เลยสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนกลับมากับช่องบ้านสวนพาเพลินเช่นเคยนะครับวันนี้นะผมพามา บอกเล่าบอกเก้าเล่าสิบวิธีการกำจัดมดเพลี้ยไรแดงที่มาเกาะแกะมารบกวนบอนสีเรานะครับหลังจากมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามมานะว่าแอดมินใช้สูตรอะไรในการกำจัดแล้วก็ป้องกันสิ่งเหล่านี้ที่จะตามมากับบอนสีแล้วเนี่ยตามมาดูกันว่าผมทำยังไงนะครับผมใช้แบบไหนรับรองเลยว่าอึ้งทึ่งกันเลยนะครับว่าสูตรพวกนี้สามารถหาซื้อได้เองนะครับหรือหาได้จากครัวเรือนด้วยเช่นกันนะในราคางบสิบบาทเท่านั้นนะครับผมตามมานะเลยนะครับคลิปนี้ต้องขอบคุณ
ก็นะครับ
เอฟ ซี ท่านหนึ่งเลยนะที่คอมเมนต์มาถามนะครับว่าทำยังไงวิธีป้องกันเพลี้ยมดไรแดงของแอดมินน่ะทำยังไงนะครับก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูเลยนะว่าผมใช้บ่อยและใช้ประจำแบบไหนเห็นไหมลำต้นไซส์สะอาดไม่มีมดไม่มีเพลี้ยมารบกวนนะนี่นะทุกคนดูดิ อ่าปะเนี่ยดูเลยเห็นไหม ไม่ว่าจะฟอร์มกอใหญ่ๆอะไรแบบนี้เห็นป่ะแล้วก็นะครับตอนนี้บอนเจ็ดเทพของผมนะ สถาปนาให้เป็นเจ็ดเทพเลยนะครับผมตอนนี้เริ่มเห็นใบและเริ่มเห็นความหวังและความหวังของของสวนผมนะว่าสิ่งที่ช่องปาสุอินดี้ส่งมาคือหัวบอนอะไรกันแน่นะครับผม ก็เดี๋ยวอัปเดตให้เรื่อยๆนะตอนนี้ทยอยงอกทยอยเกิดขึ้นมาเยอะเลยในตู้อบนะครับในโรงเรือนเห็นขาวๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจไปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่มีการกำจัดหอยทากหอยเจดีนะครับมันเยอะมากนะยิ่งยิ่งช่วงหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยมันมาเยอะจริงๆนะครับก็คือวิธีการทำก็อยู่ในคลิปที่แล้วนะครับทำไว้ให้หมดแล้วไปหาดูได้นะครับ แล้วก็นะมดก็เริ่มมาอะไรก็เริ่มมานะครับไปเราไปกำจัดกันโหดูชายชนนะครับนี่ ถูกใจแอดมินมากนะบางใบนะทุกคนอันดับแรกให้เราหาน้ำส้มสายชูมานะครับผมเนี่ยกลิ่นของเขานะครับพวกเพลี้ยไรแดงนะไม่ชอบมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมดอะไรอย่างเงี้ยความเปรี้ยวความเป็นกรดอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมจะต้องใช้เป็นควบคู่กันก็คือเหล้าขาวนะเราใช้แค่สิบบาทนะครับสรุปเลยว่าคลิปนี้ผมใช้ลงทุนแค่สิบบาทก็สามารถกำจัดเพลี้ยมดไรแดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนอนพวกแมลงที่จะมารบกวนบอนสีเราได้ง่ายๆเลยระดับอัตราส่วนน้ำหนึ่งบีกเกอร์เนี่ยหนึ่ง หนึ่งบีกเกอร์จะมีขนาดความจุเท่าไหร่นะของผมเนี่ย ความจุก็ทั้งหมด สองลิตรนะทุกคนเนี่ยเราจะใช้น้ำส้มสายชูนะประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับกะไปเลยนะเนี่ย ความเปรี้ยวกับความฉุนของเหล้าขาวนะครับ ช่วยให้ พวกเพลี้ยพวกมดพวกไรแดงน่ะตกหล่นตายนะครับเนี่ยนี่นะเราก็เทลงไปด้วยแล้วกันนะครับ ใช้หมดเลยนะ วันนี้ใช้ปริมาณเยอะ แล้วก็จะมีคำถามนะครับว่า ใช้แบบนี้ใช้กี่วันนะครับ สัปดาห์หนึ่งให้เราใช้สามครั้งนะ ก็บวกลบคูณหารไปนะครับผมเนี่ยคนส่วนผสมให้เข้ากันเท่านี้เราก็ได้การกำจัดมดเพลี้ยไรแดงจากบอนสี แล้วก็ป้องกันไปในตัวเลย ด้วยกลิ่นฉุนความเปรี้ยวของน้ำส้มสายชูเนี่ย พวกมดพวกเพลี้ยพวกไรแดงเขาไม่ชอบนะครับแบบนี้ ฉีดไว้ที่โคนต้นด้วยนะครับหนึ่งจุดแล้วก็ไล่ไปนะครับ ตามใบแบบนี้เลยนี่ เอาให้ทั่วๆนะครับ ให้มันเกาะตามใบอย่างเงี้ยนี่ ดูดิ เยอะมากนะ ก็ฉีดไปนะครับ ให้ทั่วๆแบบนี้ อย่าลืมนะในโรงเรือนเราก็ต้องฉีดด้วยนะนี่ สูตรนี้ยังช่วยไล่หอยทากไปในตัวด้วยนะครับเนี่ย เราก็ฉีดพ่นไปนะครับ เนี่ย บอกเลยว่าบอนสีผมอ่ะ แข็งแรงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการบำรุงการป้องกันมดเพลี้ยหนอนแมลงเนี่ยได้ผลชัดเจนได้ผลชะงักเลยนะทุกคน อย่างที่บอกนะพยายามอัดเข้าไปในโคนนะครับนี่ในกลางลำต้นแบบนี้นะครับนี่ นะนี่ มดอ่ะมันชอบมานะ เนี่ยเราก็ฉีดพ่นป้ายกลิ่นเนี่ยแล้วกลิ่นมันก็จะตลบอบอวนนะครับผมพวกอะไรพวกเนี้ยเพลี้ยแดงป้องกันได้ดีมากเลยเนี่ยผมบอกเลยนะสุดยอดนะครับสูตรเนี้ย ใครอยากทำนะครับแนะนำให้ใช้ควบคู่กับสูตรที่ผมทำไว้อย่างใบผลมะกรูดก็ได้ผลนะครับผมเนี่ย อ่า โหดูดิชมพูอันดามันนะครับทุกคน แตกหลอดออกมาอีกแล้วเหมือนใบใบใหญ่มันจะทิ้งใบนะครับ เนี่ย ดูอีเหนานะครับ <laughs> อีเหนาขนาดไม่ได้เอาใจใส่มากนะครับนะ ดูดิทุกคน มันโตเร็วจริงๆนะบอนผมเนี่ยผมการบำรุงเนี่ยมันเห็นผลได้มากเลยนะทุกคนเห็นไหม ก็นะครับวันนี้นะ ฝากไว้เท่านี้นะใครมีคำถามอะไรนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับอยากเลี้ยงบอนสีให้สวยๆแบบผมแบบนี้เลี้ยงไม่ยากนะครับผมแล้วก็บำรุงยังไงนะครับให้ใบใหญ่แข็งแรงนะครับฟอร์มกอฟอร์มพุ่มแตกหลอดแตกก้านอะไรดี กัดสีอีกต่างหากนะครับเนี่ย นะอันนี้ยังไม่เต็มใบนะถ้าเต็มใบมันสวยหลายๆคนที่ติดตามมาก็จะรู้ว่าถ้า ม่านนางพิมพ์เต็มใบอ่ะกัดสีเต็มใบโคตรสวยเลยนะครับพูดตรงๆนะเออสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้เท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวคราวหน้าจะเอาคลิปเอาเทคนิคดีๆมาฝากทุกคนนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย